คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งกับรายการฎีกา InTrend รายการที่นำสาระดีๆที่น่าสนใจจากคำพิพากษาศาลฎีกาจัดทำโดยกองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรมนะครับ อย่าลืมเช่นกันนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราอย่างทันท่วงทีนะครับกดไลค์ Follow หรือว่าติดตามนะครับแล้วแต่ว่าท่านรับชมหรือรับฟังเนี่ยทางช่องทางไหนนะครับ สำหรับประเด็นและก็เรื่องราวที่น่าสนใจที่เรามาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องของกรณีที่จะฟ้องเรียกเงินหรือทรัพย์สินคืนจากบุคคลอื่นนะครับเนื่องจากว่าคู่สมรสเนี่ย ได้ให้ไปโดยปราศจากความยอมของคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเวลาที่ เป็นคู่สมรสกันนะครับการจัดการสินสมรสต่างๆเนี่ยนะครับก็มีหลักเกณฑ์มีข้อกำหนดและเงื่อนไขอยู่นะครับว่าการจัดการที่สำคัญบางอย่างนะครับที่กฎหมายกำหนดไว้เนี่ย จำเป็นต้องได้รับความยินยอมจากคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งก่อนนะครับถึงจะสามารถทำได้ แต่ว่าถ้าเกิดทำไปโดยปราศจากความยินยอมที่ว่าก็จะเกิดปัญหาขึ้นมานะครับอาจจะมีการเรื่องของฟ้องเพิกถอนนิติกรรมที่ว่าก็เป็นปัญหาที่เรานำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับซึ่ง เป็นปัญหาที่ จะข้องเกี่ยวกับกรณีที่ว่าถ้าเกิดว่า ภรรยาเนี่ยนะครับมาฟ้องเพิกถอนการให้เงินนะครับที่สามีเนี่ย ไปให้เงินกับหญิงอื่นนะครับเป็นค่าใช้จ่ายในการอยู่กินร่วมกับหญิงอื่นที่ว่า แล้วก็อีกก้อนหนึ่งก็เป็นค่าใช้ซื้อทรัพย์นะครับ เงินพวกนี้นะครับหรือทรัพย์สินพวกนี้ที่ให้ไปเนี่ยจะสามารถฟ้องเพิกถอน การให้ไปเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับก็เป็นประเด็นที่เราจะนำมาศึกษาแล้วก็พูดคุยกันในตอนนี้นะครับ สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับก็สมมุติชื่อนะครับว่า นายจันกับนางอังคารนะครับก็อยู่ จดทะเบียนสมรสกันเป็นสามีภรรยากันโดยชอบนะครับตั้งแต่ประมาณปี 2539 ก็มีบุตรด้วยกัน2คนนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นมานะครับประมาณปี 2549 เนี่ย นายจันก็ไปอยู่กินฉันสามีภรรยากับนางพุธซึ่งเป็นผู้หญิงอีกคนนึงนะครับด้วยนะครับ โดยระหว่างนั้นเนี่ย นายจันนะครับก็ให้เงินกับนางพุธเนี่ย เป็นค่าใช้จ่ายในการอยู่กินร่วมกันเป็นเดือนๆนะครับเดือนละ 30,000 บาทนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนายจันก็ได้ให้เงินอีกก้อนหนึ่งกับนางพุธนะครับเพื่อไปใช้ซื้อทรัพย์ก็เป็นอาคารพาณิชย์หลังหนึ่งนะครับเป็นเงินประมาณ6ล้านบาทนะครับ ต่อมาเนี่ย นางจันกับนางพุธก็เลิกลากันนะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยนางอังคารก็เกิดมาทราบเรื่องเข้าว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย นายจันได้ให้เงินให้ทรัพย์สินกับนางพุธไปเป็นจำนวนอย่างที่ว่านะครับก็เลยมาฟ้องเป็นคดีนี้นะครับเพื่อเพิกถอนการให้เงินหรือทรัพย์สินที่ว่าที่นายจันให้กับนางพุธไปนะครับก็ทำให้เกิดเป็นปัญหาในคดีเรื่องนี้นะครับซึ่งนางพุธก็ต่อสู้ว่า ในการให้ที่ว่านะครับมันไม่ใช่เรื่องของการให้โดยเสน่หานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องเพิกถอนแล้วก็ประกอบกับ นายจันที่เป็นคนให้เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นคู่สมรสของนางอังคารเนี่ยไม่ได้เป็นคู่ความร่วมในคดีด้วยเพราะฉะนั้นถ้าจะมีสิทธิ์ฟ้องเรียกคืนเนี่ยก็ได้อย่างมากก็แค่ครึ่งเดียวนะครับก็จะเป็นประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในคดีเรื่องนี้นะครับ สำหรับ ประเด็นข้อกฎหมายที่มาที่ไปของคดีความเรื่องนี้นะครับก็เกิดจากการที่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1480 เนี่ยนะครับก็กำหนดไว้ว่าคู่สมรสฝ่ายหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะฟ้องเพิกถอนนิติกรรมที่อีกฝ่ายหนึ่งทำไปโดยปราศจากความยินยอมของคู่สมรสฝ่ายที่มาฟ้องขอเพิกถอนเนี่ยได้นะครับถ้าหากว่าเป็นนิติกรรมประเภทที่จัดการไปแล้วเนี่ยฝ่าฝืนข้อกำหนดตามที่มาตรา 1476 กำหนดไว้นะครับที่ต้องรับความยินยอมจากคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งนิติกรรมประเภทหนึ่ง ที่มาตรา 1476 กำหนดไว้นะครับก็คือการให้โดยเสน่หาแต่ว่าไม่ใช่การให้โดยเสน่หาทั้งหมดนะครับแต่ว่าเป็นการให้โดยเสน่หาที่เรียกว่าเกินแก่ฐานานุรูปหรือว่าหน้าที่ธรรมจรรยาของผู้ให้ไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือประเด็นของข้อกฎหมายที่เกิดขึ้นนะครับ คราวนี้ พอย้อนกลับมาดูข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในคดีเรื่องนี้นะครับก็มีเงินอยู่2ก้อนที่นางอังคารมาฟ้องขอเพิกถอนถูกไหมครับก้อนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเงินที่เกิดจากการที่นายจันเนี่ยให้เป็นรายเดือนเดือนละ 30,000 บาทซึ่งก้อนนี้ก็รวมเป็นเงินประมาณ4ล้านบาทนะครับส่วนอีกก้อนหนึ่งนะครับก็เป็นเงินค่าใช้ซื้ออาคารพาณิชย์จำนวน6ล้านบาทนะครับคราวนี้เรามาดูเงินแต่ละก้อนแล้วกันนะครับ มาดูในส่วนแรกก่อนก้อนแรก4ล้านบาทที่ว่านะครับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่า วัตถุประสงค์ของการให้ที่นายจันให้เงินเดือนละ 30,000 บาทไปแก่นางพุธเนี่ยนะครับก็เพื่อว่าไปเป็นค่าใช้จ่ายนะครับที่เกิดขึ้นในระหว่างที่ตัวนายจันเองเนี่ยนะครับไปอยู่กินร่วมกันกับนางพุธนะครับเพราะโดยสภาพของการไปอยู่ร่วมกันที่ว่านะครับก็จะเกิดมีค่าใช้จ่ายในการกินอยู่ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนการดูแลบ้านต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าไอ้เงินก้อนนี้4ล้านบาทที่เกิดจากการให้รายเดือนเดือนละ 30,000 บาทที่ว่าเนี่ยนะครับ มันเป็นการให้เพื่อประโยชน์ของตัวนายจันผู้ให้เองด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่นายจันเนี่ยให้กับนางพุธไป เรียกว่าเปล่าๆโดยที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ที่นางพุธจะไปใช้อะไรก็ได้ถูกไหมฮะแต่ว่าเป็นการเอาไปใช้เพื่อตัวนายจันเองเนี่ยก็จะรับประโยชน์ไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่สามารถที่จะถือได้ว่าเป็นการให้โดยเสน่หา ล้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไอ้เงินก้อนนี้ มีการเพิกถอนไปเราก็จะเห็นได้ว่าตัวนายจันเองเนี่ยก็ได้รับประโยชน์ไปรอบนึงแล้วถูกไหมครับจากการที่ว่าเอาไปใช้จ่ายในการอยู่กินร่วมกันแต่พอถ้าเพิกถอนอีกก็เท่ากับว่าเงินที่ตัวเองรับประโยชน์ไปแล้วเนี่ยก็กลับมาอยู่ในกองทรัพย์สินของ สินสมรสอีกก็จะกลับคืนมาเป็นส่วนที่นายจันเองก็จะมีส่วนได้รับประโยชน์ด้วยนะครับซึ่งก็คงจะเกิดปัญหาที่อาจจะไม่เป็นธรรมอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ถือว่าเงินก้อนนี้ไอ้4 ล้านบาทเนี่ยเป็นการให้โดยเสน่หาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ถือว่าเข้าลักษณะของนิติกรรมที่จะมาขอฟ้องเพิกถอนได้ตามมาตรา 1480 นะครับ ส่วนเงินอีกก้อนหนึ่งนะครับเงินค่าไปซื้ออาคารพาณิชย์จำนวน6 ล้านบาทที่ว่าก้อนนี้จะเห็นได้ว่าการซื้ออาคารพาณิชย์แล้วก็เป็นชื่อของนางพุทธเองเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นทรัพย์สินของนางพุทธโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้น มันก็เข้าลักษณะของการให้โดยเสน่หาได้นะครับเพราะว่า ตัวนายจันผู้ให้เนี่ย อาจจะไม่ได้มีส่วนในการที่รับประโยชน์โดยตรงจาก เงิน6 ล้านบาทที่เอาไปซื้ออาคารพาณิชย์ที่ว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เข้าลักษณะของนิติกรรมที่ปกติแล้วเนี่ยเป็นการให้โดยเสน่หาที่เกินแก่ฐานรูปหรือว่าหน้าที่ธรรมจรรยาซึ่งต้องไปขอความยินยอมจาก นางอังคารก่อนแต่เมื่อตอนที่นายจันให้ไปเนี่ยไม่ได้ขอความยินยอมจากนางอังคารก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเข้าลักษณะของนิติกรรม ที่นางอังคารเนี่ยสามารถมาฟ้องขอเพิกถอนได้ตามมาตรา 1480 นะครับ แต่คราวนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่ นางพุทธยกขึ้นต่อสู้คือว่าในการฟ้องเพิกถอนเนี่ยตัวนายจัน ที่เป็นคู่สมรสฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ได้เข้ามาเป็นคู่ความร่วมในคดีด้วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแม้ว่าจะมีสิทธิ์ขอเพิกถอนเนี่ยอย่างมาก นางอังคารก็ควรจะได้ไปแค่ครึ่งเดียวนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คงพอจะบอกได้ว่าไอ้การฟ้องขอเพิกถอนนิติกรรมที่จำหน่ายจ่ายโอนสินสมรสไปโดยปราศจากความยินยอมที่ว่านะครับก็เป็นเรื่องของการจัดการสินสมรสเพื่อให้ทรัพย์สินที่จำหน่ายจ่ายโอนให้ไปเนี่ยนะครับ กลับมาอยู่ในกองทรัพย์สินที่เป็นสินสมรสนะครับซึ่งเป็นการใช้สิทธิ์อาจจะเรียกได้ว่าทำนองเดียวกับสิทธิ์ติดตามของเจ้าของทรัพย์ที่เอาทรัพย์สินคืนมาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้สิทธิ์อันเนี้ยที่นางอังคารมีอยู่เนี่ย มันคงครอบคลุมทรัพย์สินทั้งก้อนหรือว่าทั้งหมดนะครับไม่ได้แยกส่วนว่ามีสิทธิ์เพียงแค่ครึ่งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นการใช้สิทธิ์ที่เรียกร้องในการติดตามเอาทรัพย์คืนมาตรงนี้นะครับมันคงสามารถที่ใช้ได้กับทรัพย์สินทั้งก้อน ไม่ได้มีสิทธิ์เพียงแค่ว่าครึ่งเดียวเนื่องจากว่าตัวนายจันทร์ที่เป็นคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ได้เข้ามาเป็นคู่ความในคดีด้วยนะครับ งั้นในเรื่องนี้คงพอสรุปได้นะครับว่าการฟ้องขอเพิกถอนนิติกรรมที่คู่สมรสอีกฝ่ายนะครับทำไปโดยไม่รับความยินยอมนะครับ มีผลเป็นการฟ้องเรียกเอาทรัพย์คืนนะครับเพราะฉะนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องเรียกคืนได้ทั้งจำนวนนะครับ แต่ว่าถ้าหากทรัพย์ที่ฟ้องเรียกคืนนะครับไม่ใช่เป็นการให้โดยเสน่หาเนื่องจากว่าคู่สมรสที่ให้ไปเนี่ยมีส่วนที่รับประโยชน์ด้วยอันนี้ก็จะไม่เข้าลักษณะที่สามารถฟ้อง เพิกถอนนิติกรรมเอาทรัพย์กลับคืนมาได้แต่ส่วน นิติกรรมที่เป็นการให้โดยเสน่หาเพียวๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะฟ้องเพิกถอนการให้ได้นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับดูได้จากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3582/2564 นะครับก็เป็นอันครบถ้วนครับสำหรับรายการฎีกา InTrend ในตอนนี้นะครับอย่าลืมเช่นกันนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราอย่างทันท่วงทีนะครับกดไลค์ follow หรือว่าติดตามนะครับแล้วแต่ว่ารับชมหรือรับฟังทางช่องทางไหนนะครับอย่าลืมพบกันใหม่ในตอนหน้าครับซึ่งเราคงพยายามสรรหาสาระดีๆที่น่าสนใจ จากคำพิพากษาศาลฎีกา มานำเสนอสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเช่นเคยครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ
คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend